สวัสดีจ้า มาเด้อจ้า กินข้าวผัดดอกกะหล่ำใส่หมูกรอบ แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ผัดกะหล่ำใส่หมูกรอบ ผัดดอกกะหล่ำใส่หมูกรอบ โอ้ จะแม่นเพิ่นเว้า บ่ผิดบ่ถูกอยู่ กินข้าวนำกันจ้า อืม แซ่บๆนำกันเด้อ ซื้อมาได้ก็บ่ได้ขาย ผัดกินซะ อืม อยากไปกินอยู่ในป่าในดงนะพี่น้อง มันจั่งแซ่บเนาะ กินอยู่ในเรือนคนบ่แซ่บเด้ กินอยู่ป่าอยู่ไร่อยู่นาเรา กินข้าวป่ามันแซ่บดี สมัยก่อนไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ห่อข้าวใส่ถุงยาง แซ่บขนาด ตอนหมูจักตอนหนึ่งดู คำบักใหญ่หนึ่ง อืม อืม กรอบดีฮะ สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย